คุณกำลังฟัง เล่าเรื่องหลอน รายการที่รวมเรื่องลึกลับน่ากลัว คืนนี้ขอให้คุณตั้งใจฟัง แต่อย่าหันไปมองข้างหลัง เสียงเคาะจากห้องข้างๆ เมย์หญิงสาววัย 20 ปลายๆ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่คอนโดแห่งหนึ่งในย่านรัชดา เธอเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ และอยากได้ที่พักที่สงบอยู่ใกล้ที่ทำงาน เธอได้ห้องชั้น 6 ปลายทางเดิน ราคาดี ทำเลดี ห้องก็ใหม่ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ดี คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่พอตี 2 กว่าๆ เมย์สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะเบาๆ ที่ฟังดูเหมือนมาจากกำแพงด้านข้าง เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง คิดว่าอาจเป็นเพื่อนบ้านกลับดึก หรืออาจมีใครเผลอชนผนัง เธอไม่ได้คิดอะไรมาก พลิกตัวและพยายามข่มตานอนต่อ คืนถัดมา ก๊อก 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 เสียงเดิม เวลาเดิม จังหวะเดิม เมย์เริ่มเอะใจ เลยลองแนบหูฟังชิดกำแพง ไม่มีเสียงคนพูด ไม่มีเสียงขยับข้าวของ มีเพียงเสียงเคาะที่ดังเบาๆ แต่ฟังเหมือนตั้งใจ คืนที่สาม เมย์ตัดสินใจเอาหูแนบผนังตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเวลาผ่านไปจนถึงตี 2 ครึ่ง ก๊อก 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 เธอสะดุ้ง เผลอร้อง เฮ้ย ออกมา แล้วลองเคาะกลับไป เบาๆ ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่พอเธอล้มตัวลงบนเตียง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 คราวนี้ชัดขึ้น หนักขึ้น เหมือนคนเอากำปั้นทุบกำแพง เมย์ลุกขึ้น เดินออกไปดูหน้าห้อง ทางเดินว่างเปล่า ไม่มีใคร เธอมองไปที่ประตูห้องข้างๆ ปิดสนิท ไม่มีแสงลอดออกมาเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เมย์ลงไปหานิติบุคคลของอาคาร ขอโทษนะคะ ห้อง 6/313 มีคนอยู่หรือเปล่าคะ เสียงดังทุกคืนเลย เจ้าหน้าที่เงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดเบาๆ ว่า ห้องนั้นไม่มีคนอยู่ครับ ปิดไว้เป็นปีแล้ว คนก่อนย้ายออกกะทันหัน แล้วก็ไม่มีใครเช่าต่อเลย เมย์ขนลุกซู่ ไม่ได้พูดอะไรต่อ รีบกลับห้องทันที คืนนั้น เมย์เปิดไฟนอนทั้งคืน พยายามไม่คิดมาก แต่เสียงเคาะก็กลับมา ก๊อก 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 และคราวนี้ตามมาด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา เม เม ช่วยฉันด้วย เธอกระโจนจากเตียง หันขวับไปทางผนัง เสียงนั้นเงียบลงทันที เมย์ตัดสินใจรวบรวมความกล้า เคาะกลับไป คุณเป็นใครคะ เสียงกระซิบกลับมาอีก ฉันอยู่ในนี้ ห้องนี้ เขาไม่ให้ฉันออก เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนหลุดจากปากของคนที่ขังอยู่ในที่มืดมิด คืนนั้นเมย์ไม่ได้นอน และวันรุ่งขึ้น เธอเก็บของหนีออกจากห้องทันที มีคนบอกว่า ห้องที่เมย์เคยอยู่ เคยมีเหตุฆาตกรรมเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าขังไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วห้องก็ปิดตายมาตลอด เสียงเคาะที่เมย์ได้ยิน อาจเป็นเสียงขอความช่วยเหลือของใครบางคนที่ยังไม่เคยได้ออกไปจากที่นั่นเลย คุณยังกล้านอนคนเดียวในคืนนี้ไหม เจอกันใหม่ในเล่าเรื่องหลอนตอนหน้า ถ้ายังไม่หลับ อย่าลืมฟังเสียงรอบตัวคุณให้ดี